สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสุ่มตู้กาชา แผนการชั่วร้ายแผนการร้ายนะทุกคน วันนี้เรามีประมาณ 2,000 หยกนะ จะเอาหมดเลยไหม เมื่อกี้เราไปลองเล่นมาแล้วเราชอบทุกตัวเลยนะ ใจอยากได้สกิชิมะมากที่สุด อ่ะ เราจะไปครั้งแรกเลยนะทุกคน ไม่มัว พำพออะไรไม่ พำเพออะไรไปละ 1 2 3 ห้าดาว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  โอ้ยตัวเดียว เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วว่าอาจจะเอาหมดเลยนะ ไป ขอ5 ดาว1ตัวขอ5 ดาว1ตัว เฮ้ยเอ้ย ปฏิเสธ โอ้ โอ้ เฮ้ยแปลกๆนะครับเนี่ย ทำไมมันเกลือจุง เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ เออ ปฏิเสธมา ออกหน่อย ออกให้หน่อย
研究の成果を披露するのは科学者として当然の義務だろう。
มายุริ มายุริเหรอ มายุริ อ้าว ไม่ใช่ โห ออกนอกเลทด้วย โอ้โห
俺をなめ。
นอกเลทอีก โอ้ย มาใหม่เนี่ย การันตี5 ดาว1ตัว ไป
捨てたものまでまたつけてくれちゃって。本当にムカつくわね、
นอกเลทเหรอ ไอ้นั่นอะ
あの変態科学者。
ไม่ใช่นอกเลทไอ้ตัวที่อยู่ในนั่นไง ไม่ได้อยากได้อะไรเลย ไม่ได้อยากได้เลย ไม่อยากได้เลย เฮ้ย ตู้นี้เกลือ โอ้ โอ้โหนะเนี่ย เฮ้ย ไม่สูงแล้วนะ เฮ้ยแปลกๆนะทุกคนแปลกๆอะ อีกตัวหนึ่งดิ เฮ้ย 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 โอ้สิ้นหวัง หรือจะไม่สุ่มแล้วดีทุกคน เราอยากได้อะ เราขอรอบสุดท้ายนะ เออ โอ้โห
僕らのことなんて忘れて。
เออ ออก ไม่ได้ไม่ดีใจเลยนะทุกคนตอนเนี้ย คือไม่ดีใจแล้วอะ อะไรวะ เอาอีกรอบหนึ่งดีไหมทุกคน อย่างนี้ อย่างนี้ เราจะสุ่มให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะ ตู้นี้เราจะเอาแค่10 สเต็ปพอ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ขอร้อง ขอร้อง เออ
戦いに理由はいらねえ。
เออ นี่แหละตัวที่เขาอยากได้ เฮ้ย อย่าให้โมโห อย่าให้พี่โมโห เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยใจ <laughs> มันไม่ออกเลยอ่ะ ทำไมมันเกลือจังนะ เดี๋ยวเราใส่ตัวละครให้เพื่อนๆดูก่อน เฮ้ย มันเกลือเกินไปแล้ว เรียกใหม่ก่อนนะทุกคน เอ้ย อีคาคุ ไหนแล้วอ่ะ เราเลยเลยปะเนี่ย เราไปกดเรียงผิดแน่ เดี๋ยวเรา เอาเหมือนเดิมก่อน กี่ชิ้นเนี่ย อันนี้หนึ่ง แค่นั่นอยู่ไหนแล้วอะ เกินไป เอาจริงๆนะ เกินไป พูดตรงๆเลยว่าเกินไป เกินไป โอ้โห พูดตรงๆ เฮ้ย แต่ไม่แน่นะ เราอาจจะได้สุ่มอีกรอบหนึ่งก็ได้ เอาไป เอาไหมทุกคน เดี๋ยวเราไปทำอะไรด้วยตัวละครก่อนแป๊บนึง ตัดคลิปก่อนนะทุกคนนะ